ทำไมคู่นี้มีความพิเศษยังไง
แฟนคลับซื้อให้
จริงหรือเปล่า
จริง มีอีกหลายสรรพสิ่งที่มีเรื่องราวของแฟนคลับให้ฉัน แล้วนางก็ควักถุง
ควักถุง
ควักก็เป็นต่างหูชาแนลสองคู่ นางซื้อมาฝาก อันนี้ได้มาล่าสุดเลยตอนวันเกิดฉันของมิวมิว
ฮะ นี่หลักแสนเหรอ เธอแฟนคลับซื้อชุดพี่ไว้เธอหลักแสน
นี่ด้วย
จริงเหรอ
อันนี้ก็ Dior ค่ะ เขาเป็นแฟนคลับเขาอะซื้อซีดบีซีให้นี่นั่ง
อ๋อ
น้องถูกใช้ไปแล้วทุกที่เที่ยวกลางคืนก็พาไป
อ๋อ
แล้วก็เห็นโต๊ะข้างๆ ว่างใต้โต๊ะ
เออเออเออ
ฉันก็อ่ะฝากวางกระเป๋าหน่อยสักพักกระเป๋าหายกรีดกรีดกรีด
เออ กิด
เปล่า ขวดโซดาเธอ
เออ
กองทับกระเป๋าฉันอยู่ กระโปรงน่าจะมีแปดน่าจะจำไม่ผิด
อืม ฮะแปดหมื่น
เออ
กระโปรงแปดหมื่นอะนี่ยังแปดหมื่นไม่พอกูต้องหาเสื้อมาใส่กับมันอีกอะนึกออกปะ
รักชูใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่พังตู้กับแจ็คกี้คนดีคนเดิมค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาพังตู้เปิดกรุกับสาวที่ที่เป็นคือเอาจริงอายุเท่ากันแต่ว่านางยังดูน่ารักตุมุตุมีเป็นสาวใสมากคือเอาง่ายๆฉันเห็นชื่อฝนศนันธฉัตรแล้วฉันก็รู้สึกว่าไม่ได้การละฉันจะต้องมาเสริมสวยแล้วฉันจะมาแบบว่าอ๋อเป็นป้าแบบนี้ไม่ได้เริ่มเลยดิฉันก็เลยเดินทางไกลมาถึงกังนัมค่ะถามว่าไกลไหมไม่ไกลค่ะเพราะดิฉันอยู่ที่กังนัมคลินิกเขามีโปรโมชั่นค่ะเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะ add ไลน์ไปที่แอดกังนัมคลินิกจะได้รับนะคะบริการโปรแกรมเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยนะเธออ่อยตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะแล้วเขาเนี่ยก็มีตั้งสิบหกสาขาใครใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยค่ะ
มีสาขาสยามสแควร์วันชั้น หก นะคะ สาขาซีคอนศรีนครินทร์ชั้น สาม นะคะ สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น สาม และที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือสาขา
พรหมดาชั้นสามนั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้คืออยากจะทำมากๆแล้วเราไปเสริมสวยกันเลยไปค่ะ แจ็คกี้ก็ได้ใส่เสื้อคลุมนะคะของกังนัมคลินิกเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าเออสวยขึ้นมาเลยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะแต่ว่ามีความมั่นใจมากๆเพราะว่าเรื่องของการกำจัดขนนี่นะคะก็ต้องยกให้กับกังนัมคลินิกเท่านั้นและที่สำคัญนี่นะคะที่แจ็คกี้เลือกใช้บริการที่นี่เป็นเพราะว่าคลิปรีวิวของเขาเนี่ยนะคะประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น คลิปเยอะมากจริงๆข้างหน้านี่คือลูกค้าเยอะมากจริงๆนะเต็มทุกห้องเลยเนาะคุณพี่เนาะแล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะที่กังนัมคลินิกเนี่ยนะคะเขาใช้อุปกรณ์สำหรับกำจัดขนที่แจ็คกี้รู้สึกว่า เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับตัวเองนะคะ และทำโดยผู้ชำนาญการด้วยค่ะ คุณพี่ขาแจ็คกี้จะขอทำการอธิบายความต่างระหว่างโปรแกรม Long Pulse เอ็น ดี แยก Laser นะคะ กับการซื้อพวกอุปกรณ์สำหรับการจัดขนเนี่ยมาทำเองนะ คือถ้าสมมติเราซื้อมาทำเองเนี่ยจะมีโอกาสนะคะ ที่จะทำให้เกิดขนคุด แล้วก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากันอีกรอบนะคะ แต่ตั้งแต่นะคะที่เรารู้จักกับโปรแกรม Long Pulse เอ็น ดี แยก Laser แจ็คกี้รู้สึกว่ามันจะต้องดี มันจะต้องเลิศแต่ก่อนที่เราจะรู้ได้ขนาดนั้นคือเราต้องลองทำก่อน ดังนั้นดิฉันขอลองทำเลยได้ไหมคะคุณพี่ค่ะ โอ้ยโอเค ได้อยู่ อ่ะคุณพี่ประมาณนี้เลยกำลังงาม พอแจ็คกี้ได้ทำนะคะกับโปรแกรม Long Pulse เอ็น ดี แยก Laser นะคะแจ็คกี้ก็รู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากการที่เราเคยทำเองเลยค่ะ ชอบมากชอบที่สุดคือตอนนี้รู้สึกว่าหน้าแข้งนุ่มและชุ่มชื้นมากๆเลย ฝน
สวัสดีค่ะ
ฝนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันเดินข้ามไปก่อน
ฉันได้ยินเสียงเธอตั้งแต่ปากทาง
เมื่อกี้ฉันเคลมแรงมากว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกัน
ว่ายังไง
หลังจากนี้คือต่อให้เราจะเป็นเพื่อนสนิทกันหรือไม่เป็น
แล้วก็เป็นสนิทกันเดี๋ยวนี้
ยอมได้
วันนี้ฉันจะมาพังตู้เธอฉันน่ะเมื่อกี้ฉันคุยกับทีมงานอยู่ว่า
ยอมได้ค่ะ
เธอเนี่ยคือมีความชอบในส่วนของดีอง Dior เป็นพิส่งพิเศษเดี๋ยวจะมาถามคำถามเริ่มต้นคำถามปลายเปิด
ประมาณหนึ่ง ค่ะ อืม
โสดไหมไม่ใช่
เอ้ย
เอาเป็นว่ากระเป๋าใบแรกที่ซื้อ ใบไหนที่จะซื้อเป็นใบแรกสำหรับแบรนด์เนม
อืม ฉันจำได้แต่น้องไม่อยู่แล้ว ฉันได้เทรดน้องไปสู่ตลาด
อ่ะฉันจะ search รูป
คือเป็นพาด้า เป็นแบบว่าที่มันเป็นซิปสองอันสี่เหลี่ยมๆไปอย่างนี้ ฉันจำได้ว่าฉันทำงานได้เงินมา ก็คือบอกแม่ว่าจะไปซื้อ Brandname เงินมีอยู่เท่านี้ ซื้อกระเป๋าไปเท่านี้แล้วค่ะ เหลือเศษอยู่เท่านี้ไว้ใช้สอย
อ๋อ เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยส่วนเรานำไปซื้อกระเป๋าแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบห้า
แต่มันต้องมีตอนนั้นคือใจมันรู้สึกว่ามันจะต้องได้แหละ
ณวันนั้นคือประสาทเสีย
แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นพราด้าใบนั้นตรงนี้ให้อ๋อ
ณวันนั้นคือแบบว่ามันต้องมี ตอนนั้นเป็นยุคที่พาด้าดัง
นักศึกษาถือแล้วคือเก๋
นักศึกษามหาลัยวิปคงวิปครีมหกไปเดินตลาดกระเป๋าก็เยอะหมด
เออ เออ โอ้ตายน่ากลัวมากขายแล้วราคาขึ้นไหม
เธอฉันอยากรู้ว่ามีใครทำได้จริงไหมในการขายของแล้วราคาขึ้น ฉันขายกระเป๋ามาเยอะมากนะ ไม่ได้ครึ่งราคา
เออ เฮ้ย
คือเวลาเธอได้ยินมาว่าแบบซื้อของแล้วราคาขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นเธอ
แต่ฉันเธอฉันฉันคิดอย่างนั้นมาตลอดทั้งชีวิตเลย
สมมติว่าเธอซื้อใบสีชมพูใบนี้ใช่ปะ
เออ
ถ้าเธอตั้งมันไว้บนหิ้งน้องอยู่เหมือนร้าน เธอไปขายอาจจะได้ราคาแบบว่าใกล้เคียงหรือแบบว่าเธอซื้อต่างประเทศมาราคาแบบดี
เออ
มาที่นี่อาจจะได้ราคาเพิ่มขึ้นนิดนึงแต่ว่าฉันเนี่ยนะซื้อในไทยก็คือแพงอยู่แล้ว
อ๋อ เออ เออ
แล้วก็คือใช้
ใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีก
เป็นคน
เขาไปเช็คสภาพปั๊บ ไม่เหลือราคาแล้ว
ทอนลงนิดนึงอ๋อ
ฉันซื้อใช้ฉันมีความเชื่อว่ายิ่งใช้ยิ่งถูก
อ๋อ
อ่ะสมมติเล่นๆเธอซื้อกระเป๋าไปละ
ห้าร้อยบาท
เออ
แต่เธอมียี่สิบใบใช้สองเดือนเธอก็เหวี่ยง
เออ
เบื่อแล้วเธอก็เหวี่ยงอย่างเงี้ยแต่ฉันก็จะแบบว่าโอเคใบนี้มีราคาแต่บวกลบคูณหารมาฉันเนี่ยใช้ห้าปีหกปีหารไปสามร้อยหกสิบห้าคูณห้าสิบบวกลบคูณหารมันก็เหลือวันละไม่กี่สิบบาทนึกออกไหม
เออ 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 ก็สบายใจในการใช้งานดีนะคะคุณฝน
อ่ะสมมติเนี่ยใบนี้แสนห้าหาร
แสนห้า
สามหกห้า
ถูกต้อง
วันละสี่ร้อยสิบ
วันละสี่ร้อยสิบบาท
โอ
นี่เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น
อันหนึ่งปีอันหารให้น่ารักขึ้นนิดนึง
เออ
สามปีอะสมมติสามปี
สามปี
วันละ
ค่ะ
วันละ
กาแฟแก้วหนึ่งเธอไดเอทด้วย
วันละ เออเออร้อยกว่าบาท
เธอก็ใช้ของได้อีกสามปี
เออ แล้วก็ดูดีได้ได้ภาพด้วยนะ ได้ภาพ
เออก็ได้ใช้ได้ใช้งานจริง
เออ แล้วมีใบไหนที่แบบว่าเธอซื้อซ้ำเยอะที่สุดก็ไม่น่าจะต้องถาม รุ่นเดียวกันสามใบ
สามสีหยิบได้เลย
ใบไหนคือใบแรกในสามสีนี้
สีดำค่ะ
อ๋อ เธอเริ่มจากใบสีดำก่อน
เธอเล่นได้เลยเธอจะเห็นสภาพว่ามันคงไม่เหมือนแขกรับเชิญคนอื่นเพราะว่าน้องถูกใช้ไปแล้วทุกที่เที่ยวกลางคืนก็พาไปแล้วก็เห็นโต๊ะข้างๆว่างใต้โต๊ะ
เออ อ๋อ เออ เออ เออ
ฉันก็อ่ะฝากวางกระเป๋าหน่อยสักพักกระเป๋าหายกรีดกรีดกรีด
เออ กิด
เปล่าขวดโซดาเธอ
เออ
กองทับกระเป๋าฉันอยู่เจ็ดขวด
อุ้ยไม่ได้ป้าค่ะ
ฉันไม่ทำแล้วสำนึกแล้ว
อ๋อโอเค อ๋อโอเค อันนี้คือใบแรกที่เธอซื้อของ Dior ทำไมเธอถึงตัดสินใจซื้อรุ่นนี้อ่ะ
ใช่อาจารย์ก็ควัก เธอดูสิมันอยู่กับฉันนะนี่นี่นี่
มันเหมาะสม มันคู่ควร
นี่ไงใส่เข้าสะพายเวียงเวียงเบื่อเบื่อขี้เกียจหิ้วอ่ะขายหูแยก
ได้อยู่นะ ไหนดูซิ อันนี้คือนางมาด้วยกันแบบนี้เหรอเธอ
นางจะขายแยก
เออนางขายแยกใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดแบบว่าอย่างใบจิ๋วสีดำเนี่ยนางก็จะมีหูเล็กๆน่ารักน่ารักมาให้
อ่าใช่
เป็นยังไง
เออเดินเที่ยวกลางคืนแบบกลางคืนต่อ
ฮะเดินเที่ยวกลางคืนเหรอทานโทษปกติเข้าแต่วัดค่ะ อสังหาไม่ใช่ค่ะ
อนุโมทนา
อ่า อ่า
อะยังไง
ไม่ใช่ อ่าช่างมัน รู้เลยว่าไม่เข้าวัดจริง อันนี้ราคาอยู่ที่ตอนตอนนั้นที่เธอซื้อที่ช็อปไทย
ถูกกว่าปัจจุบันหลายอยู่เพราะมันหลายปีแล้วก็หนึ่งกลางๆหนึ่งสามหนึ่งสี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เท่าไหร่แล้ว เจ็ดเจ็ดแล้วเหรอ
ฝนเธอลองดู
ฉันขายเธอแสนสอง
รายการเพจเหรอ แต่นางน่ารักนางเหมาะกับเธอนางคือ Lady Dior ถูกปะ
นางน่ารัก ใช่ค่ะชุดนี้ก็เช่นกัน
นี่ก็ Lady Dior เหรอ
ถูกต้องเป็นงานยีน
เธอชอบอะไรในความ Dior ทำไมเธอถึงแบบโปรดปราน Dior
ฉันถูกโฉลกกับนางนางแบบว่าอยู่กันได้นานนึกออกไหมแฟชั่นมาแล้วก็ไปแต่อันนี้คือฉันรู้สึกว่าฉันเก็บได้ยาวๆใช้แล้วไม่เบื่อเพราะหลายอันใช้แล้วเบื่อก็คือไปขายแล้วเป็นยังไงขาดทุนคือฉันไม่ได้ซื้อแบบว่า
อืม อ๋อ อ่ะ
Hermès หนังหายากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือว่าสมมติเธออยากได้เธอก็เดินตอกแตกตอกแตกไปฉันต้องได้ลองฉันชอบแล้วฉันก็กลับไปนอนคิดอาทิตย์หนึ่งแล้วฉันก็กลับมาซื้อ
อ๋อ อืม
จะนอนนอนคิดจนกว่าจะจินตนาการถึง
อืม
ถ้ายังฝันถึงอยู่ฉันก็จะซื้อ
จนกว่ามันจะเรียกชื่อเราดังที่สุด
จนกว่าจะหลอน
Lady Jackie ต้องมีความรู้เรื่องของ
Lady แจ็คกี้
Lady Dior
ค่ะ
Lady Dior เนี่ยนะคะ ที่เขาชื่อว่า Lady Dior เป็นเพราะว่า Lady Diana เนี่ยเขาถือ เขาก็เลยเออสมัยนั้นยังไม่มีแบบว่า ชื่อรุ่นทาง Dior ก็เลยตั้งชื่อแบบว่าเชิดชู ว่าเออเป็น
อืม
Lady Dior นะอะไรอย่างนี
ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลค่ะดิฉันไม่เคย่ทำการ
้ ใช
research เลย
ดิฉันก็ รู้นิดหน่อย นิดเดียว
นี่พาดาชานหิ้วมาถ่ายรายการ
นี่คือใช้บ่อยสุดเหรอ
อันนี้ก็ใช้บ่อยก็หิ้วเวียงเวียงเธอ
อันนี้คือเธอซื้อมานานหรือยัง
เธอสนิมติดแล้วเหมือนกันก็สามสี่ปี <laughs> คือแล้วเหมือนกัน
มีรอยลิปสติก
มีรอยลิปสติก
นะคะ ก็คือว่าใช้งานจริง โอ้โหเธอเป็นคนใช้เงินคุ้มว่ะ
แบบว่า เธอฉันส่องกระจกฉันก็ทาลิปเสร็จแล้วฉันก็ลืมฉันก็ไปคว้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใบไหนแพงสุดฝนจ้ะ
น้องคนนี้
น้องลุยวิตตอง
ที่ไม่หอมด้วยเธอฉันให้เธอดมฉันก็ชอบดมหนังกระเป๋าแต่น้องอ่ะไม่หอมกลิ่นหนังมะกลิ่นอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนคนอื่น
มันมันก็กลิ่นกระเป๋าอ่ะ หนังอะเธอ
ฉันรู้สึกว่ากลิ่นหนังไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อ ฉันรู้ละ มันมีไม้ มันมีกลิ่นไม้
มันมีความไม้
ซึ่งราคาแพงที่สุดนี่คือราคาเท่าไหร่
ไม่แรงเท่าคนอื่นอันนี้ก็จะประมาณหนึ่งเจ็ดมั้งก็จะเบากว่าแบบว่าเพื่อนร่วมทางในรายการเธอ
นี่ก็แพงมากแล้วเธอ
ฉันก็ว่าแพงสำหรับฉันแล้วเหมือนกัน
ใช่ คำว่าแพงแต่ละคนไม่เท่ากันใบล่าสุดที่เธอซื้อมา
เช่นกัน ใช่เป๋าตัง
ทำไมต้องเป็นสีเหลืองอมส้มคะคุณฝน
ก็เรามีกระเป๋าสีธรรมดาธรรมดาแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบเออให้มันแบบสดชื่นบ้าง
อ๋อ อ๋อ นึกว่าเป็นเรื่องของฮวงจุ้ย
ถ้าอู้ถ้าเรื่องมูเตลูอยู่ด้านนู้นเหมือนกัน
เหรอ
มีเรื่องราวมูเตลูอยู่เหมือนกัน
อ่ะไปเลยเสื้อผ้าตัวมูตัวแรกเลยอ่ะไป
อ่าอ่าไปไปไป
ไหนอุ้ยเข้ามาก็คือไฮโซโก้หรูอุ้ยน้ำลายฉันกระเด็นโดนแล้วหนึ่ง เป็นในส่วนของเสื้อผ้าและรองเท้าอะไร
รองเท้า สีเปลี่ยนนี่ไง
เอาเหรอ คืออันนี้เหรอที่เธอเล่าให้ฉันฟังเป็นยิปแซง
แซงโรรองคู่นี้ ถูกต้อง เป็นรุ่นที่แบบว่ามนุษย์ส่วนสูงน้อยจะต้องมีเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือห้านิ้ว
ต้องมี เออ
เธอใส่ไม่ได้เพราะเธอจะสูงเกินพระเอกไงฉันก็จะเอาคู่นี้ใส่ไปกองเธอ
ฝ น อ๋อ
Head Love ฉันก็ใส่ก็คือ
เอออ๋อเหรอ
ฉันเดินมากดลิฟต์ใช่ไหมฉันก็
เออ
พักเท้าจ้ะ
เออ
เป็นมีมเลย
อ๋อเหรอ
เรื่องของเรื่องคือเมื่อยฉันแค่พักสะโพกหนึ่งจังหวะสูง
เฮ้ยแต่รุ่นนี้เขาบอกว่าคนใส่สบายนะ
สบายกว่ารุ่นอื่น
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ที่ไม่สบายที่สุด
ไหน
คู่ไหนที่มันไม่สบายที่สุดมันทำร้ายจิตใจเธอ
เธอมันคือความน่ารักนางมีโบแต่นางก็ดูแบบฟาดอยู่แล้วคือนางแบนไงแล้วนางก็แบบว่าสี่นิ้วมั้งคู่เนี้ยส้นก็คือคมเธอฉันไปเดินห้างติดบันไดเลื่อน
ฉันดูอะไร เออ เออ สี่นิ้ว อืม เอาแล้วแล้วทำยังไงอะ
แล้วมันจะว่า มันก็คือเอาออกมันก็จะแบบว่ามีความทุลักทุเลมีความไม่สวย
อ๋อส้นเนี่ยเขาผลิตมาแล้วให้มันล็อกอยู่กับบันไดเลื่อนพอดี เวลาที่เราขึ้นไปเสร็จปุ๊บจะได้ไม่ต้องเซมาก
ล้มไม่คว่ำ เหยียบ
จะได้แบบล็อกเลยกะให้ดีว่าใกล้ถึงแล้วกระชากออกมา คู่นี้ประมาณเท่าไหร่
คู่นี้เหรอ สามอะไรอย่างเงี้ยแหละราคาประมาณนั้นส้นสูง
นะไหมเออ ใช่ไหม
แต่คู่ที่แพงกว่าก็จะเป็นน้องดอเช่ น้องมีความแบบ handmade อะเธอ
เธอ นางสวยนะ
ที่ส้นนางก็เป็นแบบไม้แกะสลัก paint สีอะไรอย่างเงี้ยจับได้
เหรอฉันขอจับได้ไหมเธอว่าหนักไหม
อันนี้ฉันทำความสะอาดมาแล้ว
นางน่ารักนางราคาอยู่ที่เท่าไหร่
คู่นี้น่าจะมีสี่ห้าฉันจำไม่ได้อะก็คือใส่ไม่บ่อยมากเพราะว่านางอะไรนางถูกจำได้ถูกไหมคู่นี้จะใส่บ่อยสุดไปทุกที่ทั่วโลกเดินไปเลย
อ๋อ เพราะเรามีคู่ประจำไว้อยู่แล้วอ๋อ
ใช่ ก็คือใส่เดินแบบว่าไม่ต้องมีรองเท้าผ้าใบกีฬานุ่มนิ่มเท้าคืออันเนี้ยนางไม่กัดฉัน
อืมอืม อืม
รักกันคู่นี้รักกัน
อืมรักกันอ๋อ
รักกันดีน่าจะสามมั้งฉันจำราคาไม่ได้
สามสี่ประมาณนี้
เออสองสองสามสี่แถวๆเนี้ยแหละ
สามสี่หมื่นประมาณนี้ป่ะคะ เออซึ่งอันนี้ก็คือคู่กันตายเลยไปด้วยทุกที่
กันตาย
นุ่ม confirm
คู่นี้ค่ะที่ใส่อยู่แฟนคลับซื้อให
ทำไม ทำไมคู่นี้มีความพิเศษยังไง้ จริงหรือเปลล่า
จริง แฟนคลับผู้หญิงด้วยนะ แต่ว่าคู่นี้ไม่ใช่คู่เดียวที่ฉันได้มา มีอีกหลายสรรพสิ่งที่มีเรื่องราวของแฟนคลับให้ฉัน
ได้แล้วฉันจะหยิบให้หมด
รอไหน
ฉันไม่มีของมาโชว์มันอยู่ที่บ้าน คือฉันอะมี fan meet ใช่ไหมมี fansign ต่างๆ
เออ
ก็จะมีแฟนคลับต่างชาติบินมานางก็ให้ฉันเซ็นรูป
อืม อืม
แล้วนางก็คือไม่ได้ซื้ออะไรมามั้งนางอยากจะ
อืม
เหมือนจะแบบอยากอยากหาอะไรให้นางใส่แหวน Bulgari นางก็ถอดแหวนสักนิ้วแล้วก็มอบให้ฉันแค่นั้นเลย
นางอยากให้ เออเอออยากหาอะไรให้
แล้วฉันก็ใส่ไม่ได้เพราะมันหลวม ฉันก็เลยประดับไว้ที่บ้าน เดี๋ยวถ่ายรูปหารูปส่งมาอวดให้
เรื่องมันเยอะถึงขั้นต้องนั่งเมาอะเอางี้ดีกว่า
คือนอกจากถอดแหวนก็มีอีก
อะไรอีก
คือการเปลี่ยนที่นั่ง เรื่องของเรื่องคือฉันไป fan meet ที่จีนกำลังจะกลับไทยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนนึงเดินมาจากแบบข้างหน้าเครื่องก็เดินมา
อืม เออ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 
แล้วเขาก็มาสะกิดฉันนั่งอยู่ข้างในฉันกำลังหลับอยู่สภาพนี้เลยอ๋อแอร์เหรอปลุกฉันกินข้าวหรืออะไร
เออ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 
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับเขาอะซื้อ
เออ
seat บี ซี ให้นี่นั่งให้เนี่ยไปนั่งแทนที่เขาแล้วเขาจะมานั่งนี่แล้วก็บอกว่าแบบ
ฮะ โอ้ย
เอ้ยไปไม่ได้พอดีเรามากับเพื่อนมันแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาตรงๆเขาก็แบบเสียใจนิดหน่อยแล้วนางก็ควักถุง
อืมอืม อืมอืม ควักถุง
ควักถุงสิ่งหนึ่งมาให้ก็เป็นต่างหูชาแนลสองคู่ นางซื้อมาฝากให้กันบนเครื่องบินเลย
จริงเหรอ
เหมือนนางแค่แบบเหมือนบินมาไทยเพื่อเหมือนอยากมาส่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้
คือนางรู้ว่าเรานั่งตรงไหนอะไรยังไง
ย อนุภาพความรักอะเนาะ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งตุ้มหูสองคู่ที่แฟนคลับคนนั้นเขาให้มาอยู่ที่นี่
กลัวหลุดธีมไง เธอบอกว่าอยากได้ Dior ฉันก็คว้า Dior มาไง
ได้แม่ส่งรูปมานะ
<laughs>
ยังมีอีกเหรอ
มีอีก ฉันก็จะมี fan meet ที่ไทยอีกก็ได้ Tiffany and Co มาเส้นหนึ่ง
ฮะ เธอเอามา
<laughs> เอามานะฉันเอามา
อ่ะฉันจะไปหยิบเอง
นางมีถุงสีฟ้าด้วยแต่ว่าฉันวางถุงไว้อีกที่หนึ่ง
เป็นเลขโรมันเหรอจ๊ะ
นางเป็นเลขไม่มีเพชร
ไม่มีเพชรก็คือจะเริ่มต้นอยู่ที่สองสามหมื่น
แล้วก็มีเสื้อผ้าอีก อันนี้ได้มาล่าสุดเลย ตอนวันเกิดฉันของมิวมิว
มันก็ต้องห้าหมื่นอัพปะอย่าบอกนะว่าขึ้นไปกว่าห้าหมื่นเยอะอะ
แต่
ฮะ นี่หลักแสนเหรอเธอแฟนคลับซื้อชุดไม่ไว้เธอหลักแสน
ใช่
เธอเธอ
มีอีกมีแซง
ฝากถือก่อนกูเป็นลมก่อน
อะ อย่าเพิ่ง
ฮะอย่าเพิ่งเป็นลมทีเดียว
เพราะมันมีอีกขออีกมือหนึ่งแซงลอง ซึ่งอันเนี้ยฉันได้ใส่ไปงานรับรางวัลที่ปูซาน
ซึ่งอันนี้ก็แฟนคลับซื้อให้เช่นเดียวกัน
ก็แฟนคลับซื้อให้เช่นเดียวกัน
อุ้ยขนลุกเธอขนลุกจริงๆนะเนี่ยต้องบอกขนแขนเพราะขนขาไปทำมาแล้ว
มีอีกสองตัวที่เป็น
ฮะ
เนี่ยคนเดียวกันถ้าเสื้อผ้านะ
นี่คือคนเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช่แต่ว่าแบบต่างหูข้อมือแหวนนะนั่นเป็นแม่จีนคนละคน
อีก
อันนี้แม่ไทย
อันนี้คนไทยเหรอ
เป็นพี่สาวนางหนึ่งค่ะ นี่ด้วย
จริงเหรอ
อันนี้ก็ Dior ค่ะ อันนี้ก็เช่นกัน
อ้าวโห
อันนี้ก็ blazer Dior
โอ้โห
ก็คือเนี่ยเป็นก๊วน Dior ของดิฉันเอง อันนี้ก็รับรางวัลแต่อันนี้รับรางวัลในไทย อยากใช้งานดีๆนึกออกปะเธอ
เออ เข้าใจ
เออ
เขาสั่งให้มาแล้วอะเนาะอย่างที่เธอพูดเลยยายฝนอาจจะชอบเป็นในส่วนของการแบบกระซิบ
ใช่ก็อยากใช้งานดีๆคืนค่ะโอนค่ะ ปาด้าอะกระซิบอะ
ฮะอืม ไหนปะด้า
ปาด้า
หนู ฉันปิดป้ายสมมติเราไม่เคยเห็นป้ายมาก่อนนะ
สองเก้าเก้าให้ขาดตัวเอ้า
อ่ะนี่
ไม่มีอะไรแสดงให้
เห็นถึงความเป็นอ๋อ
เล็กๆน้อยๆ
ให้อยู่นิดนึง ป้ายก็คือดำในดำ
ฉันก็แบบว่าซื้อใช้เธอเขาก็ใช้วนไปสามวันสามสีนึกออกไหม
มินิมอลสไตล์ยายฝน
ถ้าใครสะกิดออกหายน้อง
ตะโกนแล้ว เริ่มตะโกนแล้วดีใจมากๆ
ทาราคาหน่อย
ยังอีกเหรอ อ่ะฉันเดาว่าห้าหมื่นอ่ะ
อ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงของไป
สามห้าอะไรประมาณเนี้ย มีอันนี้ซื้อมาแบบลดราคาแล้วก็ยังสามสี่หมื่น
น้อง Dior เหมือนกันเธอชอบแหละ
อันนี้เป็น Dior เธอ
เธอชอบ Dior แหละที่สุดเฉยๆ
มันเป็นแบบ bodysuit ใส่กับกางเกงยงกาง่เกงยีน
อา
น้องน่ารักก็ใส่กับกางเกงก็แบบว่าหวานหวาน
ได้ อืมได้ละ อืม ไม่ถึงยีเลย ไม่ถึงเลยแม่ อันนี้คือหลุยส์วิตตองปะ
หลุยส์วิตตอง อันนี้ฉันให้ร้านเขาตัด เพราะว่าฉันจิ๋วไง
อ๋อเออ
มันสั้นใช่ไหมสำหรับเธอฉันจิ๋ว
ฉันชอบฉัน happy สั้นไม่ติดเลย
happy นี่ไงนางมาด้วยกัน
เออ แล้วก็ใส่กับเสื้อ
เสื้อน่าจะเกือบเกือบสี่หมื่นกระโปรง
ว่าเธอจะเอะออกกับอันนี้นะฉันว่าเธอเอะออกกับอันนี้มากกว่า
เธอนี่ไง นี่ไง ดูสิ อะอะอะมันเป็นรุ่นแบบรุ่นลายวินเทจไงหนึ่งแปดห้าสี่วินเทจแล้ว
อะอะไรเธออะอะไร อ๋ออืม
กระโปรงน่าจะมีแปดถ้าฉันจำไม่ผิด
ฮะแปดหมื่น
เออ
ฝน
เอ็มโพเหมือนกัน เอ็มโพเพื่อนรัก
เอาจริงๆนะ ตั้งแต่ทำรายการมา ฉันช็อกกระโปรงนี่นะ
ฉันดูโง่เหรอกระโปรงฉันดูโง่เหรอ
ฉันฉันชอบกระโปรง
ไม่มันไม่ได้ดูโง่เว้ยแต่มันแบบ
กระโปรงแปดหมื่นอะนี่ยังแปดหมื่นไม่พอ
รักชูใช่ไหม
กูต้องหาเสื้อมาใส่กับมันอีกอะนึกออกปะอืมโอเคฝนได้
ลอง
นี่คืออะไรจ๊ะยายฝนจ๊ะ
เธอฉันเข้าวงการกอล์ฟฉันต้องการมีร่มให้กันแดดกันฝนกันลม
อ๋อ
ฉันก็เลยไปตาม
และนี่คืออะไรเอาไว้ขู่คู่ต่อสู้เหรออย่าตีลงหลุมใช่นะ
เม็ด นาง made in Italy แต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยเอามาขายนะนางบอกว่าเป็นเพชร
อืม
Swarovski นางว่าอย่างนั้นทายอะทาย
อืมโอเค อ่ะ ขอดูกันนะ
อะเปิดเปิด เออนั่นมีลายเสือดาวข้างในพลิกพลิกอย่างนี้
อืม
เห็นมะแคดดี้ชมตลอด
อันนี้ก็คือ
สวยขนาด
สามหมื่นละกันสามหมื่นฝ่า
ไม่ถูกไม่ถูกประมาณแบบเกือบเกือบสองหมื่น
เดี๋ยวนะ เธอซื้อร้านนำเข้า
ค่ะแล้วในไอจี
ใน ไอ จี ที่ไม่เคยจับและเป็นล่ม
อ๋อ ไม่เคยอ่ะ ก็ส่งส่งพัสดุมาที่บ้าน
ไม่ได้แบบยี่ห้อโด่งดังด้วยแต่สองหมื่นกว่า
ไม่อะแต่มันสวยเด้อ
อืม อืม
บางทีแดดมันยังเข้าหน้าอยู่ก็เลย
อืมอืม
ซื้อกันแดด นี่ก็ Dior เหมือนกัน กันไม่ค่อยได้เท่าไหร่มันก็ see-through เนาะแล้วก็สวยหมื่นกว่าบาทมั้ง
อืม อืม
feel แบบแว่นกันแดดที่เป็นทรงหมวก
ฉันเงียบไปเลย
มอบให้ชม
มาไปชม
ตีกอล์ฟไง
กอล์ฟเนี่ยเอาจริงๆมันมันมันคือข้ออ้างไหมในการซื้อของเนี่ย
เวลาเราไปออกรอบเนี่ยสมมติตีไปสี่ห้าหลุมก็จะมีบูธน้ำใช่ไหมเขาจะมีแก้วพลาสติกให้เธอเขาจะคิดเธอสิบบาทถ้ากระเป๋าไปเองเขาไม่คิดตังค์
อืม อืม อืมยายฝนเขาก็เลยไปซื้อกระติกน้ำเกือบสี่หมื่นเพื่อที่จะแบบประหยัดงบในส่วนของการซื้อสิบบาทตรงนั้นนี่คืออะไรเนี่ย
เออ นางคือปาชออน
วาเลนติโน
คืออันนี้ก็เช่นกันเป็นแป้ง
อ๋อนั้นด้วย อุ้ยเป็นแป้
เป็นแป้งเป็นอะไร
งเป็นลิปส
เป็นลิปสติกแล้วนางก็คือ
ติ กไม่ไม่
เฮ้ยได้เป็น accessory
ใช่จริงๆนางก็เป็นเหมือนแบบพวกกระเป๋าจิ๋วๆห้อยๆสองอันเนี้ยเธอน่าจะมีสองหมื่นอะเธอ
เท่าไหร่ ฮะ อันละหมื่นเลยเหรอ
สองอันเนี้ย เงินปอนด์อะเธอมันแบบร้อยสองร้อยปอนด์ฉันก็แบบว่า
อืม
เลขสองร้อยอะเธอสองร้อยบาทไทย
ความ ความความถูกอะ
ใจมันทำให้เราแบบว่าหน้ามืดตามัว
ตกเลขคูณไม่ทัน
เออ อันนี้คือ Dior เหรอ
ค่ะให้ดีนะสีสวยไม่แห้งด้วยอยู่มาหลายปีแล้วขวดละพัน
หรอ
หนึ่งสองสามสี่
หมื่นสอง หมื่นสองแล้วยังไม่พอนะฝาหายด้วย
ฝาหาย
ต่อไปเป็นเครื่องประดับ
นี่ก็ นี่ไงข้อมือ นี่ก็ของ Dior เหมือนกันแล้วมันก็ใหญ่
เออ อ่ะ แต่รู้สึกว่าทุกอย่างที่เป็น Dior นางใส่แล้วมันเหมาะกับนางหมดเลยเนาะตุ้มหู
ใส่แกว่งแกว่ง มันเป็นกวนกวนนี่เป็นน้องผึ้งเห็นไหมก็จะเป็นแบบว่าผึ้งข้างหน้าแล้วก็มีไข่มุกข้างหลังอันนี้ก็จะแบบว่า
อันนี้ก็เป็น Dior เหมือนกันอุ้ยนี่ก็น่ารัก
ใช่ก็เกี่ยวอย่างนี้
เนี่ยเธอดูสิเขาแค่ทาบอะมันเหมาะกับเธอไปหมดทุกอย่างเลยมันเป็น feel ลูกคุณนะ
นางจะเป็นแบบว่า เนี่ยซึ่งนางก็ดูไม่ Dior นึกออกไหมนางก็เหงาเหงานึกออกปะไม่เยอะ
ตุ้มหูของ Dior ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราคาราคาประมาณเท่าไหร่
ก็สองอะไรอย่างเงี้ยแหละหมื่นสองหมื่นราคาแบบมาตรฐาน
อ๋อ ไปอันนี้ก่อนได้ไหมอันนี้ฉันอยากรู้มากเลยอะกล่องไม่อ๋อค่ะที่
ได้ ไม่โหดเท่าอันอื่น ไม่โหดเท่าอันอื่นในในกวนๆมัน
เกือบแปดประมาณแปด
ถึงหรอเหมือนไม่ถึงนะถึงหรอ
ฝน
ใส่แกว่งแกว่ง
แปดหมื่นฝนใส่แกว่งแกว่ง
ไอ
มันไม่บุบมันไม่ถลายมันไม่ย่อยเธอก็เก็บให้ลูกให้หลานเป็นมรดกไป
พอกับกระโปรงเลยใส่แกว่งแกว่งซึ่งก็ต่อมาด้วยเบเกอรี่
กระจุกกระจิก ใช่ผู้จัดการฉันเป็นสายมูแต่ว่าฉันไม่ได้มูมากนางก็เอาดวงไปดู
เอาเอา เอาผู้จัดการฉันออกไปเขามูมากเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันต้องไปนั่งซื้ออีก
ต้องไปคุยกับผู้จัดการฉัน คือผู้จัดการก็เอาดวงไปดูแล้วนางก็บอกว่า
เออ
ถูกโฉลกกับสีเขียวฉันก็ไปเดิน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 ก็อันนี้ก็แล้วกันสีเขียวเป็นแหวนกับต่างหูสีเขียว
ระวัง ซึ่งราคาของแหวนและต่างหูบูการีนี้อยู่ที่
แสนห้าอะไรอย่างงี้มั้ง
แสนห้าขนาดนี้
มันจะไม่ดวงดีได้ยังไงมันต้องปังไม่ไหวแล้วฝน
ก็คือไปทำงานมาใช้หนี้แหวน
ไม่เหนื่อยเลย
ไปทำงานค่ะชะนีอย่าอู้
อืม และนี่นะคะก็คือของทั้งหมดที่ฝนแบกมาให้เราได้พังตู้กันอีกอย่างก็คือวันนี้ที่ได้เห็นฝนเลยคือคนที่เขาเก็บตังค์แบบ
ค่ะ
ทำงานเหมือนเราอ่ะมี
อืม
มี passion มากฉันดูมี passion ขึ้นมาเลยอ่ะฉันรู้ว่ามันแบบยากลำบากกว่าจะได้หนึ่งใบ
อ่า อ่า เข้าใจผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็จะแบบว่าโอ้ยอยากให้แฟนซื้อของให้นั่นนี่นู่นเธอนั่นน่ะถือว่าเป็นกำไรละกันอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือดิฉันซื้อเองหมดเลยน้ำพักน้ำแรงทำงานมาเราก็ได้ความภูมิใจแบบนึงเธอชะนีอย่างเราก็ไม่ต้องรอให้ใครซื้อให้คือจริงๆไม่จำเป็นว่าแบบของมันต้องมีแล้วฉันต้องซื้อตามเพื่อนให้ได้เพราะชะนีก็เคยซื้อค่ะซื้อแล้วยังไง
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
แล้วไม่ได้ชอบจริงๆ ตังก็เสียใจก็ไม่สบาย ดังนั้นถ้าอยากจะซื้อนะ
อืม
สมมติว่าอ่ะอยากซื้อ Dior ก็คือเก็บตังค์แล้วเลือกอันที่ชอบ
อืม
ไม่ต้องไปตามใครอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนใช้เงินเราเราก็ใช้ให้คุ้ม
อืม อืม
ยิ่งใช้นานยิ่งคุ้มค่ะ
อืม
ใช้ไปเลย
ขอบคุณฝนมาก ๆ ที่เสียสละเวลามาให้พังตู้นะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะเราต้องขอขอบคุณนะคะ โรงแรม Movenpick สุขุมวิท สิบห้า กรุงเทพนะคะ โรงแรมสุดหรูสไตล์รีสอร์ทใจกลางสุขุมวิทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมากันได้ เขามีแบบว่า Pink High Tea คอยต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ และเดี๋ยวนะคะเราจะไปต่อกันที่กังนำเลยค่ะ
ค่ะ
แจ็คกี้นะคะก็ได้พาทุกคนนี่นะคะ ไปพังตู้ยายฝนเปิดหมดทุกอย่างแล้วก็ได้ข้อคิดได้แบบได้ตรรกะการซื้อการใช้ของ Brandname อีกหนึ่งแบบแบบที่เรายังไม่เคยได้มีในพังตู้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้แจ็คกี้ก็จะมาบอกความลับของแจ็คกี้บ้างที่บอกไปตอนแรกนั่นเองนะคะ ว่าทำไมแจ็คกี้ถึงเลือกกำจัดขนนะคะ ที่กังนำคลินิก เพราะว่าเขานะคะมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะ เห็นคลิปรีวิวเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคนดูได้จาก Beauty Blogger หรือถ้าสมมติว่าใครตัดสินใจแล้วอยากจะมาปรึกษานะคะ ก็สามารถมาปรึกษาได้เลยโดยการ add ไลน์กังนำคลินิกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สิทธิพิเศษที่เราบอกไป ลูกค้าใหม่จะได้ทำเลเซอร์รักแร้ฟรีในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเธอคุ้มค่า คุ้มค่าที่สุดในโลกใบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เขามีทั้งหมด สิบหก สาขาด้วยกันนะคะ ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะ สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น สาม สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น สิบเอ็ด นะคะ และสาขาอื่นๆอีกเยอะแยะเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ กังนำคลินิกที่มาทำให้แจ็คกี้นั้นมีความมั่นใจและไปสู้กับยายฝนได้นะคะ ใครที่ดูเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และ อี พี หน้าเราจะไปพังตู้ใครนั้นรอติดตามได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ พังตู้
เราเรามีความเชื่อเรื่องแบบว่าถ้าซื้อรองเท้ามาตอนแรกอะที่เขาบอกว่าต้องกัดอะ
ค่ะ
เคยกัดไหม
อ๋อเรามีความ
กัดรองเท้าเหรอ
เออเรามีความเชื่อเรื่องกัดรองเท้าฉันไม่ใช่รองเท้านะ
เธอกัดรองเท้าเหรอ
ฉันกัด
เธอกัดรองเท้าอะนะ
ใช่เธอกัดรองเท้าไหม
หา ไม่กัด ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอรอฉันเล่นปะเนี่ย
ไม่นี่คือเรื่องจริง
มีใครทำ
เอาละค่ะความรู้วันนี้เธอแล้วก็เอาฟันเนี่ยพอออกมาคือฟันเราเนี่ยมันเหยินนิดๆอยู่แล้วเราก็แค่เอาฟันของเราเนี่ยแตะนิดนึง
กัดยังไง เล็มเล็มเหรอ อย่าทำอีก
จริงเหรอเธอแต่ของฉันมันได้ผลนะฉันว่าเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันแบบมันช่วยได้นิดนึง
เธอต้องเลิกทำนะ
ดูรายการพังตู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ หรือว่าดูรายการอื่นๆของช่องวันเพลย์กราวด์ได้ตรงนี้เลยค่ะ